ราคาขายส่งผักและผลไม้ตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรี
ราคามีขึ้นมีลงได้ตามคุณภาพของผลผลิตแล้วด้วยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในวันต่อไปด้วยนะครับ ช่วงท้ายคลิปจะมีวิเคราะห์ราคาผลผลิตย้อนหลังไปหนึ่งปีว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่จุดสูงสุดต่ำสุดของแต่ละปีหรือยังครับ อย่าลืมดูกันจนจบด้วยนะครับ มาดูราคาผักนะครับ ที่ตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรี ประจำวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นราคาขายส่งนะครับ เริ่มต้นด้วยที่กะหล่ำปีเขียววันนี้กิโลกรัมละ สิบเก้า บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ ยี่สิบ บาท ราคาลดลง หนึ่ง บาทครับ ขึ้นช่ายวันนี้กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ เจ็ดสิบ บาท ราคาเพิ่มขึ้น ห้าสิบ บาทครับ กุ้ยช่ายดอกวันนี้กิโลกรัมละ หกสิบห้า บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ หกสิบห้า บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ บวบเหลี่ยมวันนี้กิโลกรัมละ สิบหก บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ ยี่สิบสี่ บาท ราคาลดลง แปด บาทครับ ผักกวางตุ้งดอกวันนี้กิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ ยี่สิบสี่ บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ผักกวางตุ้งธรรมดาวันนี้กิโลกรัมละ สามสิบหก บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ ยี่สิบ บาท ราคาเพิ่มขึ้น สิบหก บาทครับ ผักกาดขาวลุยวันนี้กิโลกรัมละ ยี่สิบสาม บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ ยี่สิบสี่ บาท ราคาลดลง หนึ่ง บาทครับ ผักกาดหอมวันนี้กิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ หกสิบ บาท ราคาเพิ่มขึ้น สิบ บาทครับ ผักกาดแก้ววันนี้กิโลกรัมละ ห้าสิบห้า บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ หกสิบ บาท ราคาลดลง ห้า บาทครับ พาสเล่วันนี้กิโลกรัมละ แปดสิบ บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ แปดสิบ บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ผักบุ้งจีนวันนี้กิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ หกสิบ บาท ราคาเพิ่มขึ้น สิบ บาทครับ มะเขือเทศผลใหญ่วันนี้กิโลกรัมละ สามสิบ บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ ยี่สิบ บาท ราคาเพิ่มขึ้น สิบ บาทครับ มะเขือเทศราชินีวันนี้กิโลกรัมละ หกสิบ บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ หกสิบ บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ มะเขือเปราะวันนี้กิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ สามสิบห้า บาท ราคาเพิ่มขึ้น ห้า บาทครับ มะเขือม่วงวันนี้กิโลกรัมละ สามสิบ บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ สามสิบ บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ มะเขือยาววันนี้กิโลกรัมละ สามสิบ บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ สามสิบหก บาท ราคาลดลง หก บาทครับ มะเขือพวงวันนี้กิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ สี่สิบ บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ มะระจีนวันนี้กิโลกรัมละ สามสิบสี่ บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ สามสิบสอง บาท ราคาเพิ่มขึ้น สอง บาทครับ มะละกอดิบวันนี้กิโลกรัมละ ห้า บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ เจ็ด บาท ราคาลดลง สอง บาทครับ เห็ดฟางวันนี้กิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ หนึ่งร้อย บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ คะน้าต้นวันนี้กิโลกรัมละ สามสิบหก บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ สามสิบ บาท ราคาเพิ่มขึ้น หก บาทครับ คะน้ายอดวันนี้กิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ สามสิบ บาท ราคาเพิ่มขึ้น สิบ บาทครับ แตงกวาวันนี้กิโลกรัมละสิบหกบาท เทียบกับก่อนหน้านี้สิบแปดบาท ราคาลดลงสองบาทครับ แตงร้านวันนี้กิโลกรัมละสิบสามบาท เทียบกับก่อนหน้านี้แปดบาท ราคาเพิ่มขึ้นห้าบาทครับ ถั่วฝักยาววันนี้กิโลกรัมละสี่สิบบาท เทียบกับก่อนหน้านี้เจ็ดสิบบาท ราคาลดลงสามสิบบาทครับ กะหล่ำดอกขาววันนี้กิโลกรัมละยี่สิบสี่บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ยี่สิบสี่บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ กระชายหัววันนี้กิโลกรัมละสี่สิบหกบาท เทียบกับก่อนหน้านี้สี่สิบสี่บาท ราคาเพิ่มขึ้นสองบาทครับ กระชายซอยวันนี้กิโลกรัมละหกสิบบาท เทียบกับก่อนหน้านี้หกสิบบาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ตะไคร้วันนี้กิโลกรัมละสิบบาท เทียบกับก่อนหน้านี้สิบบาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ต้นหอมวันนี้กิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เทียบกับก่อนหน้านี้แปดสิบห้าบาท ราคาเพิ่มขึ้นสามสิบห้าบาทครับ ผักชีไทยวันนี้กิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เทียบกับก่อนหน้านี้หกสิบบาท ราคาเพิ่มขึ้นหกสิบบาทครับ มะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้ลูกละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ เทียบกับก่อนหน้านี้หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ลูกมะกรูดวันนี้ลูกละห้าสิบสตางค์ เทียบกับก่อนหน้านี้เจ็ดสิบสตางค์ ราคาลดลงยี่สิบสตางค์ครับ ใบกระเพราวันนี้กิโลกรัมละห้าสิบบาท เทียบกับก่อนหน้านี้ห้าสิบบาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ใบมะกรูดวันนี้กิโลกรัมละสามสิบบาท เทียบกับก่อนหน้านี้สามสิบห้าบาท ราคาลดลงห้าบาทครับ ใบโหระพาวันนี้กิโลกรัมละเก้าสิบบาท เทียบกับก่อนหน้านี้เก้าสิบบาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ใบกุ้ยช่ายวันนี้กิโลกรัมละสามสิบบาท เทียบกับก่อนหน้านี้สามสิบบาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ พริกไทยอ่อนวันนี้กิโลกรัมละแปดสิบบาท เทียบกับก่อนหน้านี้เจ็ดสิบบาท ราคาเพิ่มขึ้นสิบบาทครับ พริกจินดาเขียววันนี้กิโลกรัมละห้าสิบห้าบาท เทียบกับก่อนหน้านี้สี่สิบห้าบาท ราคาเพิ่มขึ้นสิบบาทครับ พริกจินดาแดงวันนี้กิโลกรัมละแปดสิบห้าบาท เทียบกับก่อนหน้านี้หกสิบห้าบาท ราคาเพิ่มขึ้นยี่สิบบาทครับ พริกขี้หนูสวนใหญ่วันนี้กิโลกรัมละเจ็ดสิบห้าบาท เทียบกับก่อนหน้านี้แปดสิบบาท ราคาลดลงห้าบาทครับ พริกขี้หนูสวนเล็กวันนี้กิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เทียบกับก่อนหน้านี้หนึ่งร้อยหกสิบบาท ราคาลดลงสิบบาทครับ พริกยำเขียววันนี้กิโลกรัมละสี่สิบบาท เทียบกับก่อนหน้านี้สี่สิบห้าบาท ราคาลดลงห้าบาทครับ พริกยำแดงวันนี้กิโลกรัมละสี่สิบห้าบาท เทียบกับก่อนหน้านี้ห้าสิบห้าบาท ราคาลดลงสิบบาทครับ พริกหยวกวันนี้กิโลกรัมละห้าสิบบาท เทียบกับก่อนหน้านี้ห้าสิบห้าบาท ราคาลดลงห้าบาทครับ สตอวันนี้ร้อยละเจ็ดร้อยบาท เทียบกับก่อนหน้านี้หกร้อยห้าสิบบาท ราคาเพิ่มขึ้นห้าสิบบาทครับ กล้วยน้ำว้าวันนี้หวีละยี่สิบห้าบาท เทียบกับก่อนหน้านี้ยี่สิบห้าบาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ฝรั่งกิมจูวันนี้กิโลกรัมละสามสิบสามบาท เทียบกับก่อนหน้านี้ยี่สิบหกบาท ราคาเพิ่มขึ้นเจ็ดบาทครับ สาลี่น้ำผึ้งวันนี้กล่องละสี่ร้อยบาท เทียบกับก่อนหน้านี้สี่ร้อยบาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ สาลี่หิมะวันนี้กล่องละห้าร้อยบาท เทียบกับก่อนหน้านี้ห้าร้อยบาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ แอปเปิลจีนลังเล็กวันนี้กล่องละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เทียบกับก่อนหน้านี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ แตงโมกินรีวันนี้กิโลกรัมละสิบห้าบาท เทียบกับก่อนหน้านี้สิบห้าบาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ แตงโมซอนย่าวันนี้กิโลกรัมละสิบห้าบาท เทียบกับก่อนหน้านี้สิบห้าบาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ เปลือกหอมวันนี้กิโลกรัมละสามสิบบาทเทียบกับก่อนหน้านี้สามสิบบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ มันเทศวันนี้กิโลกรัมละสามสิบบาทเทียบกับก่อนหน้านี้สามสิบบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ มันต่อเผือกวันนี้กิโลกรัมละสิบแปดบาทเทียบกับก่อนหน้านี้สิบแปดบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ฟักทองลูกเล็กวันนี้กิโลกรัมละสิบสองบาทเทียบกับก่อนหน้านี้สิบบาทราคาเพิ่มขึ้นสองบาทครับ ฟักทองลูกใหญ่วันนี้กิโลกรัมละยี่สิบสองบาทเทียบกับก่อนหน้านี้ยี่สิบบาทราคาเพิ่มขึ้นสองบาทครับ ฟักทองญี่ปุ่นวันนี้กิโลกรัมละห้าสิบบาทเทียบกับก่อนหน้านี้ห้าสิบบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ส้มเขียวหวานเบอร์ศูนย์วันนี้กิโลกรัมละสามสิบบาทเทียบกับก่อนหน้านี้สามสิบสองบาทราคาลดลงสองบาทครับ ส้มโชกุนเบอร์เจ็ดวันนี้กิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทเทียบกับก่อนหน้านี้เจ็ดสิบบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ส้มสายน้ำผึ้งเบอร์ห้าวันนี้กิโลกรัมละห้าสิบบาทเทียบกับก่อนหน้านี้ห้าสิบบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ก่อนที่จะมาวิเคราะห์ราคาผักนะครับช่วงนี้ก็ต้องติดตามรายงานสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดนะครับก็คือมีพายุเข้ามาสองลูกก็คือโซเดลกับโมลาเบนะครับ มีผลตั้งแต่อาทิตย์นี้วันนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนนะครับระมัดระวังแล้วก็เตรียมตัวป้องกันกันไว้ด้วยนะครับซึ่งเหล่านี้เนี่ยมีผลต่อราคาของผัก มาดูวิเคราะห์ราคาผักย้อนหลังกันดีกว่านะครับ วันนี้เป็นคิวของถั่วฝักยาวนะครับกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วถั่วฝักยาว เก็บข้อมูลย้อนหลังเนี่ยมาจากตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับเป็นเวลาประมาณสักหนึ่งปี ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดตุลาปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันวันที่ยี่สิบหกนะครับ โดยเอาข้อมูลเนี่ยมาจาก ราคาขายส่งในแต่ละวันสมมติวันนี้สิบบาทก็ใส่หนึ่งจุดพรุ่งนี้ยี่สิบบาทก็ใส่หนึ่งจุดเอามาเชื่อมต่อกันเป็นกราฟเพื่อเอามาดูข้อมูลย้อนหลังครับ ข้อมูลเหล่านี้มันเป็นจาก ราคาขายส่งจากตลาดศรีเมืองนะครับ ส่วนในพื้นที่อื่นๆเนี่ยราคามันอาจจะแตกต่างกันบ้างแต่ว่าแนวโน้มเนี่ย มันก็ค่อนข้างจะคล้ายๆกันนะครับขึ้น ขึ้นก็ขึ้นเหมือนกันลงก็ลงเหมือนกันคง น่าจะใกล้เคียงกันอยู่นะครับสังเกตราคาของถั่วฝักยาวเนี่ยเคยลงไปต่ำสุดอยู่ที่กิโลกรัมละเพียงแค่ห้าบาทนะครับสูงสุดเนี่ยราคาขึ้นไปถึงเก้าสิบบาทนะครับซึ่งก็ถือว่าสูงมากวันเดียวครับลงเลยครับ ลงพรวดพราดเลยครับ ส่วนราคาล่าสุดเนี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละ สี่สิบบาทนะครับสังเกตเมื่อวันนี้ยี่สิบสองนะครับราคาขึ้นไปถึงกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทนะครับแล้วก็ล่าสุดวันนี้ลงมาอยู่แค่สี่สิบบาทนะครับ ราคาของเอ่อถั่วฝักยาวเนี่ยถ้าเราลากเส้นเนี่ยจะเป็นกรอบอย่างชัดเจนนะครับราคาเนี่ยมันจะอยู่ในอยู่ในกรอบนะครับถ้าขึ้นมาแตะถึงเอ่อเส้นเหลืองๆข้างล่างเนี่ยครับราคามันก็จะเด้งลงไปเลยครับหรือว่า ถึงกรอบสีเหลืองข้างบนราคามันก็จะลดลงนะครับราคาเฉลี่ยส่วนมากเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ นะครับราคาของถั่วฝักยาวการเคลื่อนไหวของราคาเนี่ยค่อนข้างจะขึ้นลงขึ้นลงอย่างชัดเจนนะครับราคาถั่วฝักยาวเนี่ย ส่วนใครจะเพาะปลูกก็คำนวณรอบดีๆนะครับลงมาอยู่ล่างๆแล้วค่อยเพาะปลูกก็คือรอบมันอาจจะ กว่าเราจะปลูกเสร็จก็เด้งขึ้นมาเป็นรอบอยู่ในรอบของราคาที่สูงแล้วก็ได้นะครับ ถั่วฝักยาวมันเก็บได้หลายรอบอะครับ ก็ค่อยยังชั่วหน่อย แต่ถ้าเป็นส่วนผักอะไรที่มันปลูกได้รอบเดียวอย่างเช่นผักชีนะครับ ปลูกเสร็จตัดเสร็จแล้วก็จบไปเลยต้องปลูกใหม่เนี่ยก็ต้องระมัดระวังด้วยครับ ส่วนถั่วฝักยาวเนี่ยมันเก็บได้หลายรอบก็ คำนวณดีๆนะครับ เฉลี่ยเฉลี่ยแล้วแต่ละรอบอาจจะได้ราคาสูงๆนะครับ ที่เราเอากราฟมาให้ดูเนี่ยเราไม่ได้มาฟันธงนะครับ ว่าจะขึ้นจะลงตอบไม่ได้ เพียงแต่ว่าเอาราคาเหล่านี้ มาพิจารณาย้อนหลังนะครับ ว่าดูว่า กลไกของตลาดมันทำงานยังไง ราคามันอยู่ที่จุดไหน เราวางแผนจะปลูกช่วงไหนดีเพื่อให้ราคาได้ราคาสูงสุดนะครับ ส่วนพี่น้องเกษตรกรท่านไหนเวลาอยู่กับไร่กับนาทั้งวันเนี่ยมันไม่มีเวลานะครับ จะมาดูข้อมูลเหล่านี้ ที่สำคัญก็คือกดติดตามกดสั่นกระดิ่งช่องไว้ด้วยนะครับ เราจะได้ไม่พลาดข้อมูลนะครับ ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในวันต่อไปด้วยนะครับ